ดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆเมื่อนะครับ รัฐบาลสั่งนะครับ ให้เอาเหรียญสตังค์รูสยามรัฐนะครับ ไปแลกกับเหรียญรัฐบาลไทยในปีพศนะครับ ดูเลยนะครับ ตั้งแต่ปีพศเขาบอกว่า สองสี่นะครับแปดเก้านะครับสองสี่แปดเก้านะครับ ให้ประชาชนชาวไทยนะครับ เอาเหรียญสตังค์รูสยามรัฐที่ไม่ใช่ของรัฐบาลไทยเนี่ยไปขึ้นนะครับ เอา ห้าเหรียญนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหรียญทองแดงอย่างนี้นะครับห้าเหรียญทองแดงอ่าสมัยก่อนบอกว่าเอาห้าเหรียญทองแดงนะ ไปแลกนะครับ เหรียญห้าสตังค์อ่าแบบนี้ที่มีตาคุดแบบนี้นะครับ หรือนะครับเอาห้าสิบสตังค์นะครับ ก็คือเอาเหรียญทองแดงเหล่านี้ห้าสิบเหรียญนะครับ ก็คือห้าสิบเหรียญแบบนี้นะครับ ไปแลกเหรียญแบบนี้นะครับหนึ่งเหรียญนะครับ เพราะว่าสยามรัฐเขาจะไม่ใช้กันแล้วในยุคนั้นนะครับ แต่ว่าพวงนี้ทุกวันนี้นะครับหมื่นเดียวนะครับหมื่นเดียวตกเหรียญละร้อยเดียวนะครับเพื่อนๆหมื่นเดียวของแท้นะครับ ตกเหรียญละร้อยเดียวเท่านั้นเองนะครับหมื่นเดียวนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นว่าหนึ่งนะครับ ลืมเอาไปขึ้นนะครับ ลืมเอาไปแลกของสยามรัฐนะครับเนี่ยเงินสยามรัฐแบบนี้นะเพื่อนๆเนาะเออลืมไปขึ้นเงินเป็นประเทศไทยนะครับ นี่นี่สยามรัฐนะครับ สยามรัฐนะครับ สยามรัฐแบบนี้ลืมเอาไปขึ้นเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับห้าห้าเหรียญแลกได้หนึ่งเหรียญนะครับห้าสิบเหรียญแบบนี้นะครับแลกได้หนึ่งเหรียญนะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งที่ประชาชนลืมลืมนะครับ คิดว่าลืมนะ คงไม่มีเจตนานะครับ คงไม่มีเจตนาที่จะแบบไม่แลก อ่าคงไม่มีเจตนาจะเก็บเหรียญทองแดงเหล่านี้ไว้นะครับ สตังค์รูเพราะมันใช้ไม่ได้แล้วนี่ครับ มันเป็นของสยามรัฐนะครับ ไม่ใช่ของรัฐบาลไทยอีกต่อไปนะครับ มันเป็นของอาณาจักรสยามนะครับ เห็นไหมฮะ เงินนะครับ เนี่ยสยามรัฐไม่ใช่ของไทยแล้วนะครับอ่าก็นะครับ พอสุดท้ายนะครับ พอสุดท้ายนะครับ หลงมานะครับในยุคนี้สำหรับเหรียญนะครับที่ลืมไปแลกนะครับ พวงนี้นะครับสวยมากๆนะครับหมื่นเดียวนะครับร้อยเหรียญหมื่นเดียวนะครับ ตกเหรียญละร้อยเดียวนะครับ อยู่ในพวงแถมกุญแจแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนเหรียญแบบนี้ดูสิครับทุกวันนี้นะครับ นี่ครับเป็นดีบุกนะครับดำนะครับเนี่ยบินนะครับ บางเหรียญก็ยังแววนะครับสองสี่นะครับซูมครับสองสี่นะครับอ่าแปดเก้านะครับ เพื่อนๆว่านะครับ ลืมแลกแบบนี้นะครับ คิดว่าไงครับหมื่นเดียวนะครับอ่าสนใจนะครับเพื่อนๆสนใจวิธีการนะครับอ่าคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ว่าคนยุคนั้นหนึ่งก็คือไม่ยอมเอาห้าเหรียญนะครับ ไปแลกกับหนึ่งเหรียญไม่ยอมเอาห้าสิบเหรียญนะครับ ไปแลกนะครับ เพราะมันหนึ่งตังไงครับเพื่อนหนึ่งตังไม่ยอมไปแลกนะครับ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ คนสมัยนั้นนะครับ ไม่ยอมไปแลกนะครับ ทุกวันนี้พวงนี้หมื่นเดียวครับ